สวัสดีค่ะทุกคนสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ หลายคนคือรอครีมแบรนด์โมโมคือนานมากนะคะ ตอนนี้คือสินค้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้จะบอกก่อนนะคะว่ามาทั้งเซรั่มนะคะแล้วก็มอยเจอไรเซอร์เลย 2 ตัวนี้ใช้คู่กันครบจบในแบรนด์โมโมเลยค่ะ หน้าดีขึ้นแล้วก็กระจ่างใสฝ้ากระใครที่มีปัญหาความหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็อยากหน้าฟูหน้าเด็กนะคะ ต้อง 2 ตัวนี้ครบจบในแบรนด์โมโมเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แล้วโมจะบอกก่อนนะคะ ว่าที่มาในการทำครีมของแบรนด์โมโมคืออะไรเนาะหลายคนน่าจะทราบดีกันอยู่แล้วนะคะน้ำโมมีคอลลาเจนแล้วก็มีกลูต้านะคะ ชื่อ AG กับ AC นะคะ ทุกคนทานแล้วเห็นผลว้าวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้แบรนด์โมโมทำสกินแคร์ออกมานะคะน้ำโมใช้เวลาประมาณ 2 ปีนะคะ วิจัยคือนานมากๆ เราใช้หมอที่จบด้าน anti aging จากอเมริกานะคะ มาคิดค้นสูตรนะคะ สามารถลดเม็ดสีเมลานินได้ถึง 63% นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ สามารถชะลอวัยในเซตวันนะคะ ที่เรา test กันนะคะ 82% นะคะ ยับยั้งแบบทำให้แก่ช้าลงได้ถึง 82% ทุกคน คือใช้ 2 ตัวนี้คือครบจบเลย แล้วตัวนี้นะคะพิเศษคือมันเป็น microneedle นะคะ มันเป็นเซรั่มเข็มนะคะ เป็นนวัตกรรมจากเมืองนอกที่เขาแพร่หลายกันมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้เปิดรูขุมขนนะคะ เปิดครีมนะคะทำให้ผลักครีมตัวอื่นนะคะ เข้าไปในชั้นผิวเราให้แบบลึกมากๆนะคะ ก่อนที่จะทาตัวนี้นะคะ ก็คือแบบทาครีมตัวไหนใช่ไหมคะ มันก็จะซึมเข้าไปในผิวดีมากๆเลย ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวเปิดผิวนะคะ และไม่ทำให้เป็นรอยนะคะ ไม่มีรอยแดงนะคะ แบบไมโครอะทุกคน มันเล็กมากๆเลยนะคะทำให้ทาไปผิวแล้วไม่เกิดการแดงไม่แสบนะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวมากๆเลย แล้วก็ยังลงไปในชั้นลึกถึง 70% นะคะ ในการทาครีมของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ช่วยในเรื่องฝ้าขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ยับยั้งเม็ดสีเมลานินนะคะทำให้ครบจบในตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ช่วยเรื่องหลุมสิวนะคะ ช่วยเรื่องการชะลอวัยนะคะ หน้าฟูนะคะ หน้ากระชับ หน้าอ่อนเยาว์นะคะนโมนะคะ ได้จด trade name นะคะ มีเฉพาะในแบรนด์โมโมเท่านั้นนะคะ ใช่ 2 ตัวนี้คือนโมได้เซ็น MOU มาด้วย แล้วจะบอกว่า 2 ตัวนี้ครบจบในแบรนด์โมโมเลยค่ะ ทุกคนใช้แล้ว 2 ตัวนี้คือออร่ากระจ่างใสหน้าเด็กอมชมพูแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังกับแบรนด์โมโมแน่นอน